เกร็ดนะฮะเนี่ยทางเรือไปขึ้นที่ท่าเรือนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
ถ้าเจอที่ถูกใจจะซื้อสักใบ
เฮ้ยมีหมวกสานด้วยฮะ
อะไร
มีหมวกสานขายด้วยนะฮะท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่าร้อนไง
ฮะ โอ้ยหมวกเพียบเลยเนี่ย เพราะแดดร้อนครับเลยมีหมวกขายเยอะ ไม่มีเครื่องสานด้วย Handicraft เฮ้ยไม่ได้ฟังเพลงนี้นานแล้ว นี่ครับ เขาสวยแม่ ขอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
แอดมาเนี่ย
นี่ฮะคุณแม่เขาถ่ายรูปนะครับ มืดเลยนะแม่ หนึ่งสองสามนะครับ โอเคครับ